บทที่ สามสิบสอง หลังจากที่อาจารย์วิญญาณ และพี่น้องดูหายไปไกลแล้ว เสียวหัวพูดว่า พี่หยวน ทำไมพี่ถึงปล่อยให้พวกเขาไป รู้นิสัยของพวกเขาแล้ว พี่น้องดูจะไม่ยกโทษให้พี่สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้แน่นอน และพวกเขาจะกลับมาแก้แค้น ด้วยความแข็งแกร่งมากขึ้นสักวัน เสียวหัวรู้นิสัยใจดีของพี่หยวน และพี่หยวนเพิ่งจะเป็นนักบ่มเพาะ การฆ่าคนอาจยังเป็นเรื่องยากสำหรับพี่ แต่มีคนในโลกนี้ที่ตายไปจะดีกว่า เพราะแม้ว่าพวกเขาจะไม่เป็นภัยต่อพี่แล้ว พวกเขาก็จะเป็นภัยต่อคนอื่นแน่นอน โลกการบ่มเพาะเป็นสถานที่ที่ถ้าคุณไม่กินศัตรูของคุณพวกเขา พวกเขาจะกินคุณแทน ดังนั้นคุณต้องเป็นคนที่กินคนอื่น ไม่ใช่เป็นคนที่ถูกกิน เมื่อได้ยินการบรรยายของเสียวหัว หยวนถอนหายใจ ผมรู้ว่า ผมอาจจะไร้เดียงสา อาจจะเป็นคนโง่ในสายตาของเธอ และคนพวกนี้เป็นเพียง เอ็น พี ซี ในเกม แต่ผมไม่อยากฆ่าคนอื่นเว้นแต่จำเป็นจริง ๆ เพราะผมกลัวว่ามันอาจจะส่งผลกระทบต่อจิตใจของผมในทางลบ เนื่องจากมีหลายครั้งแล้ว ที่ผมลืมว่าผมอยู่ในวิดีโอเกมจริง ๆ ถือว่าโลกนี้เป็นโลกจริง เสียวหัวฟังคำพูดของเขาอย่างเงียบๆ และแม้ว่าเธอจะเข้าใจเพียงครึ่งหนึ่ง แต่เธอรู้ว่าเขาพยายามจะพูดอะไร และหลังจากนั้นเธอพูดว่า พี่หยวน สิ่งที่พี่ประสบมาวันนี้ เป็นเพียงส่วนยอดของโลกการบ่มเพาะ และเป็นเรื่องธรรมดามากในโลกของเรา จะมีผู้คนอีกมากมายอย่างพี่น้องดูข้างนอก และจะมีคนที่มีนิสัยเลวร้ายกว่านี้ด้วย พี่จะเจอสถานการณ์คล้ายๆกันในอนาคต บางครั้งมากกว่าหนึ่งครั้งในวันเดียว และถ้าพี่ไม่แข็งแกร่ง แข็งแกร่งพอที่จะจัดการกับสถานการณ์ที่เข้ามา พี่จะถูกกลั่นแกล้งโดยคนที่แข็งแกร่งและทรงพลังอยู่เสมอ รอยยิ้มขมขื่นปรากฏบนใบหน้าของหยวน ผมเดาว่าการใช้ชีวิตเป็นนักบ่มเพาะไม่ง่ายเหมือนที่ผมคิดไว้ตอนแรก ผมแค่หวังว่าผมจะไม่กลายเป็นคนที่ไร้ศีลธรรม หรือคนที่ไม่สนใจชีวิตของคนอื่นเหมือนพี่น้องดู ไม่ต้องกังวล พี่หยวน หากพี่เดินผิดทางในเส้นทางการบ่มเพาะ หรือรู้สึกว่าพี่กำลังกลายเป็นคนอื่น เสียวหัวจะอยู่ที่นั่นเพื่อช่วยให้พี่กลับมาเป็นปกติ ขอบคุณ เสียวหัว ผมจะพยายามให้ดีที่สุดเช่นกัน เพื่อทำความคุ้นเคยกับโลกใหม่นี้ และวิถีชีวิตของนักบ่มเพาะ โดยไม่เป็นภาระให้เธอ ผู้คนจะเปลี่ยนแปลงเสมอ แต่วิธีที่เขาเปลี่ยนแปลงต่างหากที่สำคัญ ตราบใดที่พี่หยวนยังคงเป็นพี่ชายที่ใจดีเหมือนตอนนี้ มันจะไม่เป็นไรแม้ว่าพี่จะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เสียวหัวพูดกับเขา ฮ่าฮ่าฮ่า เธอเหมือนน้องสาวของผมจริงๆ เธอจริงๆแล้วเป็นผู้ใหญ่และฉลาดกว่าที่เธอดู หยวนหัวเราะ รู้สึกเหมือนเขาเห็นยูโรอยู่ในเงาของเสียวหัว อย่างไรก็ตามพี่หยวนรู้สึกยังไง พี่บาดเจ็บจากการต่อสู้กับพี่น้องดูไหม เสียวหัวถามเขาอีกครู่ต่อมา นอกจากมีรอยขีดข่วนเล็กน้อย และรู้สึกหิวอีกนิดหน่อย ผมสบายดีเลย เขาพูดด้วยสีหน้าที่กระปรี้กระเปร่า เสียวหัวพยักหน้าและพูดต่อว่า ประสบการณ์และความเข้าใจของพี่หยวนเพิ่มขึ้นอย่างมากจากการต่อสู้ หากเราดำเนินต่อไปในอัตรานี้ พี่หยวนควรจะพร้อมที่จะต่อสู้กับปีศาจในระดับนักรบวิญญาณ ได้ในไม่ช้า แล้วเรารออะไรอยู่ มาฝึกต่อกันเถอะ หยวนพูดด้วยความกระตือรือร้น พี่หยวนชอบต่อสู้จริง ๆ ใช่ไหม เสียวหัวพูดพร้อมยิ้ม แน่นอน เพราะผมรู้สึกเหมือนมีชีวิตจริง ๆ เมื่อผมต่อสู้ ผมยังชอบเคลื่อนไหวร่างกาย แกว่งดาบ และความตื่นเต้นที่มาจากการต่อสู้ หยวนพยักหน้า ทั้งสองเริ่มเดินเข้าไปในป่าลึกหลังจากนั้น และหยวนจะฝึกฝนทักษะดาบต่อไป ในขณะที่เสียวหัวช่วย โดยระบุตำแหน่งของปีศาจทั้งหมดให้เขา หลังจากฝึกฝนกับดาบเป็นเวลาหลายชั่วโมง การแจ้งเตือนปรากฏขึ้นตรงหน้าหยวน ความเชี่ยวชาญของคุณกับดาบได้ปรับปรุงอย่างมาก ความเข้าใจของคุณเกี่ยวกับดาบได้ถึงระดับใหม่ คุณได้เป็นไปตามเกณฑ์ที่จะเรียนรู้ออร่าดาบ ออร่าดาบ หยวนยกคิ้วเมื่อเห็นคำศัพท์ใหม่นี้นี่เสียวหัว ออร่าดาบคืออะไร เขาตัดสินใจถามผู้เชี่ยวชาญคนเดียวที่มี ออร่าดาบ สถิตความฝีดาบของพี่หยวนไปถึงระดับที่เรียนรู้ออร่าดาบแล้วหรอ มาเถอะค่ะ เซียวหนัวมองเขาด้วยสีหน้าตกใจ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรคืออะไร แต่หลังจากฟังน้ำเสียงของเธอ ผมเดาว่าเป็นสิ่งที่น่าประทับใจใช่ไหม แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่น่าประทับใจ มีเพียงนักดาบตัวจริงเท่านั้น ที่สามารถเรียนรู้ออร่าดาบได้ และมันไม่ใช่สิ่งที่คนเราสามารถเรียนรู้ได้เพียงแค่ฝึกฝนกับดาบ เพราะคุณสามารถฝึกฝนกับดาบตลอดชีวิต และไม่เข้าใจออร่าดาบ ในขณะที่บางคนสามารถทำได้ภายในไม่กี่ปีของการฝึกฝน คนที่มีออร่าดาบยังเรียกว่าปรมาจารย์ดาบ อย่างไรก็ตาม พี่หยวนฝึกฝนกับดาบเพียงไม่กี่วันเท่านั้น ถ้าคนอื่นรู้พรสวรรค์ของพี่ จะมีปรมาจารย์ดาบนับไม่ถ้วน ที่จะขอร้องให้พี่เป็นลูกศิษย์ของพวกเขา เสียวหัวพูดกับเขาด้วยความตื่นเต้นอย่างไร้ชื่อ เธอชมผมมากเกินไปอีกแล้ว ทำให้ผมหน้าแดง เรื่อๆ หยวนพูดด้วยใบหน้าที่เรื่อๆเล็กน้อย แล้วเธอสอนให้ผมใช้ออร่าดาบนี้ได้ไหม เขาถามเธออีกครู่ต่อมา เสียวหัวส่ายหัวและพูดว่า เสียวหัวทำไม่ได้ เพราะเธอไม่ใช่ปรมาจารย์ดาบ จึงไม่เข้าใจออร่าดาบ เข้าใจแล้ว แล้วปกติคนอื่นเรียนรู้ออร่าดาบกันยังไง ผ่านการฝึกฝนพี่หยวน เมื่อพี่เข้าใจเกี่ยวกับออร่าดาบแล้ว มันเป็นเพียงเรื่องของเวลา ก่อนที่พี่จะเรียนรู้มัน จริง ๆ ปรมาจารย์ดาบทุกคนจะเรียนรู้ออร่าดาบได้ในที่สุด ตราบใดที่เขาฝึกฝนกับดาบต่อไป แล้วผมไม่ต้องทำอะไรพิเศษหรอ หยวนถาม และเซียวหัวส่ายหน้า สงสัยจะใช้เวลานานแค่ไหน กว่าผมจะเรียนรู้ออร่าดาบ หยวนครุ่นคิดกับตัวเอง ขณะที่จ้องดาบในมือด้วยสีหน้างงๆ ถ้าพี่น้องดูตัดสินใจกลับมาแก้แค้นจริงๆ ผมจะพร้อมสำหรับพวกเขา และผมจะไม่ปล่อยให้เขาหนีไปเป็นครั้งที่สอง หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า หยวนจะเริ่มเรียนรู้ออร่าดาบอันทรงพลัง และจะเผชิญกับความท้าทายใหม่ ที่จะทดสอบความมุ่งมั่นและความแข็งแกร่งของเขา ติดตามการเดินทางสู่ความเป็นปรมาจารย์ดาบได้ใน ในบทที่ สามสิบสาม ขอบคุณที่รับฟัง และโปรดติดตามต่อไป